ราบสวัสดีครับน้องๆพี่ๆท่านๆทุกๆคนๆนะครับวันนี้มาพบกับเกมที่น่าเบื่อกับผมช่องอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่จะพามาเป็นเด็กปั๊มหนึ่งวันนะครับกับเกม Gas Simulator นะครับเอาเป็นว่าจะอธิบายง่ายก็คือเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นเด็กปั๊มและเป็นผู้บริหารปั๊มนั่นเองนะครับน้องๆไม่รู้สินะพี่พูดถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมพูดตามที่เข้าใจและเคยเห็นมานะครับเอาเป็นว่าช่างมันเถอะเกมอะไรก็ไม่รู้เล่นๆไปเถอะเออจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ครับไปลุยกันเลย โอ้ส่องกระจกสักหน่อยนะ เปิดตัวมาก็เป็นแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ยอะไรวะเนี่ย ขออภัยในความกระตุกด้วยนะครับคอมกากมาก กดกดฟอก็ไม่ได้เลย โอ้ยนั่นป้ายประกาศขายนี่ว่าโอเคเราขับรถไปดูก่อนแล้วกัน จอด ขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้วแค่จอดก็เป็นเจ้าของปั๊มได้ โอเคตอนนี้เราเราบังคับได้ละ เออ ถุงขยะเหรอวะ กดคลิกซ้ายโอเค เหมือนว่า เออไม่รู้ว่าเอาขยะนี้ไปทิ้งหรือไปขายนะครับ แต่มันสามารถโยนได้คลิกขวาครั้งแล้วก็มันจะโยนออกไปแบบนี้ ตอนนี้คือเอ่อค้นหาวิธีออกจากปั๊มน้ำมันเหรอโอเค เราต้องออกจากประตูนี้ไปนะครับตอนนี้ก็เคลียร์ของก่อน ออกไปเอ้าไม่ออกไป เคลียร์ของฮือ อือโอเค โอเคตอนนี้ก็ออกมาได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจก่อนว่าข้างในมีอะไรไหม เออมีตุ๊กตางูด้วยเอาไปทำอะไรได้ได้บ้างเนี่ย อ๋อเฮ้ยเวลาเราจับเอ่ออะไรขึ้นมามันจะมีเหมือนจะเป็นถังขยะขึ้นมาครับเดี๋ยวลองลองเอางูเอางูไปดูดิ เอาน้องงูไปดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาโยนเข้าไปในถังขยะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนเราเอาขยะมาทิ้งที่นี่นั่นเองนะครับ โอเค ก็นั่น quest ขึ้นมาแล้วเราต้องไปตรงนั้นนะครับ โอเคนะปิดเปิดไม้ออก ถอดทีละชิ้น นี่ โอเคเข้าไปมีอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยโอ้โหรกรุงรังไปหมดเลย งานเสร็จสมบูรณ์ ไม่มันยังไม่เสร็จมันต้องเก็บกวาดเยอะเลยเนี่ย โอ้โหแล้วใครจะมาช่วยกูเก็บวะเนี่ยโคตรเยอะเลยอะ อ๋อสามารถเปิดออกไปได้โอเค เปิดเปิดให้หมดเปิดให้หมดครับ โอเคเรียบร้อย เอ้าแต่ทำไมออกไปไม่ได้อ๋อติดตรงนี้อีกเหรอ อ่าโอเคโอเคออกไปได้ละ ยัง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  ยังติดไม้ติดไม้โอเคโยนไปไกลดิเออ อันนี้ก็เปิดได้ครับเป็นหน้าหน้าต่างหน้าต่างเปิดออกมา โอเคเราทิ้งตรงนี้แหละนะช่างมันเถอะเกะกะก็ช่างมัน เอ่องานปัจจุบันคือ ตามสายไฟแรงสูงอะและหาวิธีเปิดไฟอ๋อโอเคโอเคอยู่ตรงนู้นนะครับ อุ๊ยตรงนี้มีไฟช็อตตรงนี้ไฟช็อตเราต้องซ่อมมันตรงนี้ตรงนี้ โอเค อ๋อนี่นี่เครื่องปั่นไฟตรงนี้ โอเคดึงคัทเอาท์ตรงนี้นะครับ เอาเรียบร้อยเปิดไฟได้ละ เฮ้ยเปิดไฟมีเสียงเพลงด้วยว่ะ โอเค งานเสร็จสมบูรณ์รับโทรศัพท์ ที่หน้าประตูสถานีโอเคโอเค วิ่งไปวิ่งไป อ๋อมีคนโทรมาพอดี สวัสดีครับกำลังมารับครับผมกำลังมารับแล้วครับ
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับการ ซื้อและการลงทุนของ
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
คุณ หลานชายตัว น้อยนี่เป็นเวลาเอ่อเวลานานแล้วที่
Yes, I'm a busy person.
คุณได้ยินเสียงของฉัน
But
ตอนนี้ไม่ใช่เห รอ
luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
ใช่ฉันเป็นคน ที่มีงานยุ่งแต่โชคดี เนื่องจากคุณไม่ได้เป็นเพียงหุ้นส่วน ทางธุรกิจ
Since you are not only a potential business partner, but family no less,
ที่มีศักยภาพ แต่ยังรวม ถึงกันครอบครัวด้วย ฉันจะพยายาม อย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณ
I'll do my best to help you. I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
โอเค ปิดไปเลยแล้ว กัน เอาให้มัน พูดคนเดียวนั่นแหละเราไป ละ คุณได้รับจดหมาย หนึ่ง อี เอ โอเคไม่เป็นไรช่างมันจดหมายตอนนี้เรามาทำภารกิจกัน เขาให้ทำอะไรให้เราเปิดหน้าจอคอมเหรอ อ๋อไม่ใช่มันเป็นเป็นการแบบเลือก สามารถสร้างที่นั่นสร้างที่นี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูจดหมายกันครับ โอเคงานเสร็จสมบูรณ์เป็นไงบ้างเออสวัสดีทุกคนและคำทักทายขึ้นต้นด้วยจดหมายนะครับภาษาถิ่นไม่เคยเป็นความ ถนัดของฉันอย่างแท้จริง ระวังฉันได้ยินมาว่าคุณเพิ่งทำการลงทุนที่น่าเชื่อถือถึงแม้ว่าฉันจะสงสารคุณที่ต้องขายรถสำหรับมัน คุณสามารถขอเงินกู้จากฉันได้ตลอดโอเคอ๋อเป็นเมลเงินกู้นั่นเองนะครับไม่ไม่ต้องอ่านหมดก็ได้ อันนี้ปั๊มน้ำมันมีแบบ อัปเกรดด้วยนะครับอัปเกรดเฮ้ยอัปเกรดฟรีเหรอปัจจุบันเป็นเจ้าของโอเคไหน เอ้าไหนกดไม่เห็นกดได้เลย น่าจะยังไม่ได้ครับ เครื่องมือโอเคอันนี้กวาดยังล็อกอยู่นะครับ บ้านปั๊มน้ำมันโอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรเอาเอากัน ตอนนี้มันให้เราทำอะไรไปตามเอ่อเครื่องหมายที่มันมากไว้ ตรงนี้เปล่า เข้าไปในรถอ๋อเข้าไปในรถ กด F โอเค อุ้ย เมาส์เร็วไปหน่อยน้ำมันหมด เอ้า น้ำมันหมดเฉย ออกออกจากรถก่อนโอเคไปเอาน้ำมันก่อน นี่น้ำมันโอเค มาเหรอเออมาแล้วไป เราได้เราได้แกลลอนมาแล้วนะครับเราต้องเอาแกลลอนไปเติมน้ำมัน เอาแล้วกดยังไง กดแท็บเพื่อเปิดเครื่องมืออ๋อโอเคอันนี้แล้วก็กดเติม โอเคเต็มเต็มแล้ว เต็มแล้วก็เอาไปใส่ในไอตัวนี้เลย รถ อยู่ไหนเนี่ยเออเติมตรงนี้เติมตรงนี้ โอเค แล้วก็ขับเลย ขับเลยขับดิ โอเคต้องเก็บกล่องก่อน กระตุกเล็กน้อยต้องขออภัยนะครับผม หวังว่าจะมีสปอนเซอร์ใจดี <laughs> บริจาคคอมสักเครื่องเพื่อมา cast เกมให้น้องๆดู เรียกร้องแบบนี้เลยอ๋อเราต้องเอารถมาเขี่ยดินตรงนี้นะครับผม อ่าโอ้ยงงงงงงตอนนี้งงโอเค กดอะไรอ่ะ กด shift เพื่อใช้เทอร์โบ ไหนลองดู อ๋อไม่เห็นได้เลย กด shift shift โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลย กดอะไรอ่ะ หรือว่ากดเมาส์ค้างไว้ คลิกขวาหรือเปล่าวะ โอเคลองคลิกขวาค้างไว้ อ๋อ โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ เทอร์โบได้ โอเค แล้วก็ซ้ายลง อ๋อ ไม่เห็นได้เลย อ๋อ กด กดเมาส์ซ้ายก่อน ยกเลิก โอเค งานสมบูรณ์ ไปไหนต่อ เปิด เอ่อ ปั๊มน้ำมันทั้งหมดปิด เอาให้เรามาตรงนี้เหรอ ออกจากรถก่อน อ๋อ นี่คือแบบเราสามารถมาปิดเปิดตรงนี้ได้เหรอ โอเค กดเลย อ่า ตอนนี้ปั๊มน้ำมันได้รับเปิดบริการแล้วนะครับผม คุณลูกค้า เปิดปั๊มแล้ว โอเค แล้วไปไหนต่ออ่ะ ไปในปั๊มใช่ไหม รถจอดไว้นี่แหละ ขวางทางตรงนี้ เอ้ย หน้าต่างตรงนี้เรายังไม่ได้เปิด โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เข้าได้ไหม ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเคครับผม เราก็มาตรงจอคอมใช่ไหม จัดหาน้ำมันของคุณโดยใช้ พี ซี โอเค โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ จัดหาน้ำมัน สั่งซื้อ สั่งซื้อ ฮะ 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 สั่งซื้อดิ อ๋อ หนึ่งร้อยหน่วย หนึ่งร้อยหน่วย อันนี้อะไร นาฬิกา กด F เพื่อหยิบ เอ้า อ๋อ สามารถไปวางที่อื่นได้ครับ นาฬิกาต้องตั้งข้างนอกดิ เออ เอา หาย หายไปไหน เอ้า เออ ช่างมัน ไปที่นู่นที่มันบอก อะไรวะนะ อ๋อ ตู้เกม แล้วให้มาทำอะไรในตู้เกมให้มาเล่นเกมเหรอ อะไรวะ ไม่อยากเล่นไม่ได้อยากเล่นไม่เอา เอาเอาผิดผิด อ๋อตอนนี้คือรอน้ำมันที่มาถึงเราต้องเปิดนี้ก่อนหรือเปล่า เปิดไม่ได้วะ แสดงว่าต้องรอปั๊มน้ำมันไอ้รถน้ำมันมาถึงครับตรงนั้น อ๋อทำไมไปจอดตรงนั้นนะ อ๋ออ๋อโทษทีครับโทษทีโทษทีผมผมจอดรถไว้ลืมย้ายรถขอโทษทีครับผม ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ กำลังย้ายกำลังย้ายโอเคโอเคโอเคย้ายแล้วครับ ครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าครับผมเชิญครับผม เชิญครับเชิญครับ ใครบีบแกอะไรวะ ทำทำไงต่อ อ๋อน้ำมันอ๋อตอนนี้น้ำมันหมดนะครับลูกค้าเดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับลูกค้า ตรงนี้ตรงนี้ โอเครถน้ำมันจะมาส่งแล้วรถน้ำมันเหมือนรถขนศพเลย โอเคโอเคอ่าอ่าตรงมาครับตรงมาครับตรงมาโอเคหยุดได้ เอาแล้วไงให้เขาจัดการเองเหรอ อ๋อสวัสดีผมมาส่งน้ำมันนะครับขอบคุณที่เหนื่อยนะครับ โอ้โอ้โอ้โอเคโอโอเค แล้วไงต่อ เราก็กดตรงนี้เหรอโอเคกดตรงนี้ เรียบร้อยรอก่อนรอก่อน โอเคเสร็จสมบูรณ์ เติมเร็วจริงๆงั้นตอนนี้เราก็ เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนอ่าตรงนี้ตรงนี้ โอเคอะไรอ่ะ หยิบหัวจ่ายเมื่อลูกค้ากำลังรอ พาฝาน้ำมันนะครับถึงจะ ถูกระบุไว้นะครับเอ่อเติมน้ำมันด้วย น้ำมันรถด้วยการตอบโต้กับฝาน้ำมันนะครับกดชิปเพื่อเร่งความเร็ว เครื่องหมายเพื่อรับเงินกดเครื่องหมายเพื่อรับเงินนะครับเอ่อทิปหาก ใกล้เคียงกับเป้าหมาย โอเคโอเคมาไหนลองดูดิตรงนี้ใช่ไหมเติมตรงนี้มันจะมีจุดขึ้นมาเอาตรงนี้ โอเค อ๋อให้เติมแบบตรงจุดแดงๆเลยครับที่มันเป็นขีดแดงๆให้ตรงกับเป้าหมาย อ๋อกดชิปเร่งความเร็ว หยุด เอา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 
Well, I didn't ask for this.
<laughs> เลยนิดหน่อยโอเคครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไว้ครั้งหน้ามาเติมใหม่นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ต้องไปข้างหลัง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอานี่ออกก่อนอ่าหน้าต่างยังไม่ได้ออก โอเคออกเรียบร้อย เอ้าติดอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแมงอุ้ยแมงวันตอม อุ้ยต้องทำความสะอาดในห้องแล้ว ดูดิเครื่องมือเครื่องมือ ถุงขยะโอเค แล้วใช้ไงต่อกดแท็บเหรอโอเคนี่ถุงขยะ โอเคไม่ต้องอ่านหรอก ตอนนี้เราต้องไล่เก็บทั้งหมด โอเคเก็บขยะนะครับ ได้ได้หนึ่งกองละ มีหัวแพะด้วย ได้สองกองละ โอเคครับทำความสะอาดทำความสะอาดก่อน โอเค ได้กี่กองแล้ววะเนี่ย โอเค โอเคเรียบร้อยครับก็สะอาดขึ้นมานิดหน่อยครับเหลือไอ้พวกเศษเหล็ก ตอนนี้ทำอะไรต่ออุ้ยมันมีนี่ขึ้นว่ะ โอเคเราต้องเอาขยะไปทิ้ง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้งานเราคือทิ้งถุงขยะนะ ทำความสะอาดปั๊มกัน โอเคได้สามละ หยิบไปทีละหลายถุงไม่ได้ โอเคเจ็ดอัน ตรงหน้าร้านเราเอ้ยตรงนั้นเหมือนจะมี ตอนนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งเข้ามานะครับผมตอนนี้เก็บทำความสะอาด ร้านอยู่นะครับ เฮ้ยเอามีลูกค้าว่ะโอ้ขออภัยในเออในความล่าช้าครับตอนนี้กำลังมาเติมให้แล้วครับผม ขอบคุณที่แวะมาใช้บริการนะครับ
You're amazing.
โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใช้บริการมาใช้บริการใหม่นะครับผม เก็บขยะต่อ โอ้มีถังแก๊สด้วย เฮ้ย จะค่ำแล้วว่ะ จะค่ำแล้วครับ โอเค อะไรก็ไม่รู้ทิ้งไปเถอะ เฮ้ยสนุกดีนะเกมเนี้ย ตอนนี้เราหาเงินที่ร้านจากการเติมน้ำมันได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับ ดีใจมากเลยอะ เหมือนกับการทำงานหาเงินในชีวิตจริงเลย ถ้าสมมติว่าผมนั่งเล่นเกมแบบนี้แล้วผมได้เงินนี่จะดีมากๆเลยนะ โอเค ตอนนี้สิบกองนะครับ อีกสอง อีกสองกอง อ๋อ นี่เราสามารถเคลียร์พวกนี้ออกไปได้ครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดในร้านก่อน โอเค เราขอทำความสะอาดพวกนี้ก่อนครับ มันรกรุงรังไป อันดับแรกผมนี่อยากมีคอมแรงๆมากเลย แต่แบบนี้ก็ได้แล้วโอเคละ แต่นะก็ต้องอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพี่มีเงินก่อนนะพี่จะอัปเกรดให้ จะได้แบบดูเกมแบบลื่นๆสนุกสนุก ซื้อไม้กวาดเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อไม้กวาดนะครับ โอเค ที่เครื่องมือซื้อไม้กวาด โอเคผม กดแท็บขึ้นมา ไม้กวาด โอเค เช็ดรอยพวกนี้ นี่มันคราบอะไรวะเนี่ย ใครมาทำอะไรแถวนี้ โอเค เช็ดไป เช็ดไป เดี๋ยวเช็ดเสร็จขอทำความสะอาดอีกนิดนึงครับ โอเค เราสามารถถูพวกนี้ได้ไหม อ๋อ ได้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 โอเคโอเค นี่เราจะแบบเคลียร์ให้มันออกไปข้างนอกมันหมด ไม่ได้ปะ โอเคเรียบร้อยครับ งั้นตอนนี้พี่ขอ จัดการไอ้พวกนี้ก่อน ให้มันออกไปข้างนอก มันเอาใส่ในถุงขยะได้ไหม ไม่ได้ โยนไป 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 โยนไปเลย เอออย่างเงี้ยมีอีกหน่อยมีอีกหน่อย อุ้ยทำงานจนดึกเลยวันเนี้ย ใกล้เสร็จแล้วครับทุกคนใกล้เสร็จละ เริ่มเห็นเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วเป็นไงเฮ้ยเตียงนอนใครวะเนี่ย เอาทิ้งไป โอเคอันนี้มันป้ายหน้าร้านไม่เอาละ โอเคครับดูว่ามีอะไรให้เราทำบริการเหรอ อ๋อแบบเก็บขยะใช่ไหม โอเค อะไรอะเหตุการณ์เดนิสเหรอเดนิสเป็นอะไรอะ